ครับอันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ หรือว่าพิมพ์พระประธาน องค์นี้ครับ นี่แหละเป็นเนื้อนิยมครับ เนื้อจะออกสีครีมครีมและจะมีพวกฝ้าซึ่งเป็นแคนไซต์ที่เกิดขึ้นมานะ ดูเส้นซุ้มท่านนะนี่ครับโอเคครับ นี่ฮะ เส้นซุ้มท่านจะหดตัวและม้วนตัว ครับ นี่ธรรมชาติพระเก่า หดตัวและม้วนตัวฮะดูเส้นฐานท่านล่างฮะเส้นฐานตันนี่ฐานชั้นสิงห์ นี่ฉันฐานสิงห์ครับ ด้านนี้เข่าด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้ ครับ ศอกแขนฮะ ด้านซ้ายท่านเนี่ยจะสูงกว่าศอกแขนด้านขวาท่านชม พอพัก และเกศก็ชนซุ้ม ครับ นี่ด้านหลังท่านนะ ครับ เนี่ยด้านหลังดูก่อน เดี๋ยวค่อยดูลึกๆทีนี่เป็นพระดูง่ายครับดูง่ายมากครับ ด้านข้างเดี๋ยวค่อยดูอีกที ครับ เนี่ยอันนี้ก็ดูอย่างนี้ ทีนี้อ่ะ เรามาดูขยายกันนิดหนึ่ง ท่านดูฮะ ดูเนื้อหาท่านฮะ เห็นไหมดูผิวท่านนะ ไม่เรียบไม่ตึงครับ มันจะเป็นแคนไซต์ จากปูนภูเขาที่เกิดขึ้นมานะฮะ ครับเอาเดี๋ยวขยายเพิ่มอีกนิดนึง ครับนี่นะจะให้เห็นชัดๆครับ นั่นนะมีก้อนมวลสารนั่นนะ ที่เส้นซุ้มนะ ที่ยุบตัวหดตัวลงไป ท่านชมฮะนี่ฮะ ก้อนมวลสารครับ เนี่ยมันก็จะเม็ดแดง มีเม็ด สีขาวซึ่งเป็นผงพุทธคุณนะ แล้วก็จะมีเม็ดดำที่เขาเรียกว่าเป็นผงถ่าน ฮะแล้วก็มีเม็ด หินสีเทา ชมเนื้อจะมีพวกเกสรดอกไม้ต่างๆนี่ท่านชมเนี่ยเนี่ยฮะ ครับ นะฮะโอเคเอาดูด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลัง องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับ นี่ผมเก็บไว้ก็นาน และเดิมก็ใช้อยู่ นี่ครับ ดูรอยพรุนทั้งหลาย ซึ่งเป็นรอยปูไตฮะ ครับ ดูนี่กล้องใส่ นี่ฮะ นี่ลงกล้องให้ชม ท่านจะเห็นเม็ดมวลสารต่างๆครับนั่นนะ ครับ นี่ครับเม็ดมวลสารต่างๆที่มีอยู่ในหัวพระท่านนะ นี่ด้านหลังครับ นี่ฮะ ครับอันนี้คือเนื้อนิยมฮะนี่นะท่านดูฮะ นี่ฮะ มวลสารต่างๆเนี่ย นี่ครับ พระที่ยุบตัวหดตัวไป แล้วก็จะมีฝ้าซึ่งเป็นแคนไซต์ที่เกิดขึ้นมาครับ อาดูด้านหน้าอีกรอบครับ นี่ครับ นี่ฮะ ท่านชมครับนี่ครับ เนื้อหามวลสารท่านฮะ นี่ครับ นี่นี่ครับ นี่เส้นซุ้มต้นหดตัวม้วนตัวเลยครับ อันนี้แห้งครับแห้งแกร่งมากนั่นนะครับมวลสารที่ หดตัวลงไปนะครับ ผงพุทธคุณครับนี่ครับท่านดูผิวพื้นท่าน นี่ฮะ ครับท่านดูฮะนี่ฮะ เนื้อหามวลสารท่านครับ ดูกันให้จุใจครับนี่ฮะนี่ นี่ฮะดูท่านชม ครับ เนี่ยมวลสารจะมีทั่วไปทั้งองค์ครับ เม็ดเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เสมอกันนะครับ ครับ โอเคครับ พิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์พระประธานนะ โอเคครับสวัสดีครับคลิปนี้ไว้เท่านี้